สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ วันนี้อยู่บ้านท่าโพธิ์นะครับผม ตำบลโพธิ์ใหญ่ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พามาเบิ่งหางบั้งไฟแอ๊ดเทวดานะครับผม ครับ ทีมงานแอ๊ดเทวดา สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC มาแววนะครับ อ่ะ มารอลุ้นรอเชียร์กัน ไอ้เปาสวัสดีครับ เป็นไงบ้างเฮามื้อนี้ สวัสดีครับ
ไฟชุดใหม่ครับ
อ๋อ ชุดใหม่
ราคาสูง
ราคาสูงห้ามเล่นนะครับ สมาชิกนะครับผม มันเป็นชุดใหม่ เฮาก็บ่ยังฮู้ทางฮู้หยังมันแม่นบ่ ครับ เป็นบั้งไฟชุดใหม่ครับ สมาชิกครับ ไอ้เปาบอกนะครับผม เพิ่นมีหยังเพิ่นก็บ่ปิดหรอกครับ เพิ่นบอกด้วยความจริงใจนะครับ ด้วยความเป็นห่วง ความราคาสูงก็พิจารณาเอานะครับ เป็นบั้งไฟล็อตใหม่ครับ เดี๋ยวจั่งมารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผม สำหรับแอ๊ดเทวดานะครับผม รอลุ้นรอเชียร์ครับ แอ๊ดเทวดานะครับ มื้อนี้ราคาสูงอย่าเล่นหลายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ